สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 8 พฤษภาคม ปี 68 นะครับ วันนี้ก็สายๆ นะครับเนาะ สายๆ ของวันพฤหัสบดีนะครับ คลิปนี้จะมาแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับเนาะ ของบ่าวสารคามนะครับ ชุดนี้เป็นชุด 3 ตัวนะครับเนาะ ชุด 3 ตัว ชุดหลักร้อยนะครับเนาะ 3 ตัวบน ของงวดวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนะครับเนาะ คัดได้แล้วนะครับเนาะ คัดได้แล้ว วันนี้มีเวลาลงให้นะครับเนาะ เพราะว่าช่วงเช้าจัดแนวทางของฮานอยไปแล้วนะครับ ให้ FC ที่เป็นคอฮานอย ก็ใครยังไม่เห็นก็เข้าไปรับชมรับฟังได้นะครับเนาะ กดตรงรูปคนซ้ายมือนะครับเนาะ ซ้ายมือด้านล่างนะครับเนาะ รูปคน เข้าไปค้นดูได้เลย สำหรับคอฮานอยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานนะครับ ส่วนคลิปนี้เป็นของรัฐบาลไทย คัดได้แล้วนะครับเนาะ คัดแล้วคัดอีกนะครับเนาะ คัดตัวที่เด่นที่สุดมาเป็นหลักร้อยครับเนาะ หลักร้อยก็มาใส่ตัวที่บ่าวสารคามเน้นให้ชุด 3 ชุด 2 ตัวที่ให้ไปแล้วนะครับเนาะ ใครเป็น FC ที่ติดตามมานานก็พอจะเข้าใจนะครับเนาะ บ่าวสารคามจะจับใส่ตัวเน้นที่บ่าวสารคามเน้นให้ทุกครั้งทุกงวดนะครับเนาะ ถูกผิดก็ว่าไปตามสูตรนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ก็ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิม ก็คลิปพาน้องนนท์มาเตะบอลนะครับเนาะ ที่สวนสุขภาพลัดหลวงนะครับ เตะบอลเสร็จก่อนกลับบ้านก็แวะให้อาหารปลาเหมือนเดิม เหมือนเช่นเคย เหมือนทุกครั้งทุกคลิปนะครับ ถ้าไม่อาหารปลากลับบ้านก็ขาดอะไรไปอย่างครับเนาะ เหมือนขาดอะไรไปอย่าง เดี๋ยวนอนไม่หลับนะครับเนาะ ต้องให้อาหารปลาก่อน ทำบุญไปในตัวนะครับเนาะ ถือซะว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิม เน้นไปที่แนวทางเหมือนเช่นเคยนะครับ นนท์ชอบเตะบอลนะครับเนาะ ชอบเตะบอล ชอบปั่นจักรยานนะครับ แล้วก็ว่างๆ ก็ซ้อมชกมวยด้วยครับเนาะ ว่างๆ เสาร์อาทิตย์ก็ต้องเหนื่อยนะครับเนาะ เหนื่อยหน่อย พาเขาไปเตะบอลตากแดดนะครับเนาะ เหนื่อย ก็ช่วงนี้ก็เบาเนาะ ช่วงนี้เบาหน่อย ปิดเทอมนะครับ ปิดเทอม ได้พักผ่อนไปในตัวนะครับ ก็ก่อนอื่นดูผลของงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับเนาะ งวดที่ผ่านมา งวดที่ 2 พฤษภาคมที่ผ่านมา บ่าวสารคามคัดให้หลักร้อยนะครับเนาะ ชนกันเยอะที่สุดคือ 9 กับ 0 กับ 8 กับ 1 นะครับ 9 0 8 1 ชนกันเยอะที่สุดนะครับ เอามาจับคู่ให้ก็ให้ตัวใส่ตัวเน้นครับ อย่างที่เคยบอกไว้นะครับเนาะ ตัวเน้นงวดที่แล้วคือเน้นที่ 8 เน้นที่ 50 51 กับ 30 นะครับ งวดที่แล้ว 50 51 30 เอา 9 มาใส่ครับเนาะ เอา 9 กับ 0 กับ 8 950 951 930 แล้วก็ 050 051 030 850 851 830 นะครับเนาะ แนวทางรัฐบาลไทยก็ออก 2 ตัวล่าง 06 3 ตัวบนก็ 388 ไม่เข้านะครับเนาะ ไม่เข้า หลักร้อยไม่ทำงานนะครับเนาะ ถึงหลักร้อยทำงานก็เหมือนเดิมนะครับเนาะ เพราะหลัก 10 หลักหน่วยเราไม่สามัคคีกันนะครับเนาะ ไม่สามัคคีกัน หลักร้อยให้ 9 ให้ 0 ให้ 8 8 ดันไปเป็นที่หลัก 10 หลักหน่วยแทนนะครับเนาะ งวดที่แล้วเขาเบิ้ลนะครับเนาะ เขาเบิ้ล หมดสิทธิ์ ถึงบ่าวสารคามจับคู่ให้งวดที่แล้วให้เป็น 3 ครับเนาะ จับหลักร้อยมาถูกเลข 3 ก็ไม่ถูกอยู่ดีนะครับเนาะ เพราะว่าพี่เขาออก 388 พี่เขาเบิ้ลนะครับเนาะ เพราะบ่าวสารคามไม่มีเลขเบิ้ลนะครับเนาะ มันจะเป็นนอยลาวไทย บ่าวสารคามตัดทิ้งหมดนะครับ เลขเบิ้ลตัดทิ้งหมดเลย บ่าวสารคามไม่ชอบนะครับเนาะ ไม่รู้เป็นไร ทั้งนอยทั้งลาวและไทยนะครับเนาะ บ่าวสารคามคัดออกก่อนเลย เคยฝืนออกมาอยู่ไม่กี่ครั้งนะครับเนาะ ไอ้ฮานอย แต่เคยถูกนะครับเนาะ ถ้าใครเป็น FC บ่าวสารคามพอจำได้ เคยฝืนออกมา 33 กับ 88 อยู่ครั้งหนึ่ง 88 ก็เข้าเต็มๆ นะครับเนาะ ตัวเน้นเลย หลังจากนั้นมันก็ไม่เอามาอีกเลยครับ ไม่ฝืนใจตัวเองครับเนาะ ไม่ว่าอยากฝืนตัวเอง ก็ตามนั้นนะครับเนาะ ไม่เข้านะครับเนาะ ไม่เข้า 950 951 930 ทางรัฐบาลไทยเขาออก 06 ล่างบน 388 งวดที่แล้วก็ไม่เข้านะครับเนาะ วันนี้ลุ้นให้ใหม่ ลงให้ใหม่เหมือนเดิมครับเนาะ วันใหม่ วันนี้คัดแล้วคัดอีกเหมือนเดิมครับเนาะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดเหมือนเดิมครับ ถ้าหลัก 10 หลักหน่วยมาก็หลักร้อย มีลุ้นแน่นอนนะครับ มีลุ้นแน่นอน วันนี้มั่นใจครับเนาะ มั่นใจเหมือนเดิม ต่างคนต่างมั่นใจครับเนาะ ต่างคนต่างมั่นใจ บ่าวสารคามก็มั่นใจของบ่าวสารคาม คนอื่นก็อาจจะมั่นใจของคนอื่นครับเนาะ ต่างคนต่างทำ ดูซิที่วันที่ 16 ใครจะใกล้เคียงหรือว่าเป็นฝ่ายเข้าวินก็ลุ้นไปด้วยกันครับเนาะ ใครจะเป็นผู้มีโชคนะครับเนาะ หลักร้อยงวดนี้คัดได้แล้วครับเนาะ หลักร้อยมีสี่ตัวเหมือนเดิม คัดให้ 2 0 4 แล้วก็ 1 นะครับ เด่นที่สุดชนกันเยอะที่สุดคือ 2 0 4 1 นะครับ ส่วนที่เหลือคือไม่เด่นแล้วก็ติดดับติดอะไรต่างๆนานาครับเนาะ ตามสูตรไป บ่าวสามคัดมาให้สี่ตัวนี้คัดมาให้คือ 2 0 กับ 4 นะครับ ส่วน 1 บ่าวสามจะซื้อคนเดียวนะครับเนาะ 1 มันจะเยอะไปนะครับเนาะ ลงให้ 9 ชุดเหมือนเดิม เหมือนเดิม 2 มาใส่ตัวไหนก็มาใส่ตัวเน้นที่บ่าวสามเน้นไปให้ครับเนาะ อย่างที่บุกกล่าวไปเบื้องต้น คือ 251 252 262 แต่ถ้าเป็น 0 ก็ 051 052 062 นะครับ แต่ถ้าเป็น 4 ก็ 451 452 462 นะครับ 9 ชุด ส่วน 1 บ่าวสามไม่จับให้นะครับ ไม่จับให้ เพราะว่ามันจะเยอะไป บ่าวสามจะซื้อคนเดียวอย่างที่บอกครับเนาะ บ่าวสามจะซื้อคนเดียว เพราะว่าชุด 3 ตัวลงทุนน้อยกำไรงามนะครับเนาะ หลายๆคนรู้กัน ลงทุนน้อยกำไรงาม โอกาสถูกน้อยก็จริง แต่ถ้าถูกเข้ามากำไรทั้งนั้นนะครับเนาะ บ้านเราเรียกกระบองแลกช้างนะครับเนาะ กำไรเห็นๆ ก็ 9 ชุดนี้นะครับ 9 ชุดนี้บ่าวสามชอบที่สุดคือหลัก 2 ครับ หลัก 0 นะครับเนาะ หลัก 2 กับหลัก 0 คือ 251 252 262 นะครับ แล้วก็ 051 052 062 ชุดนี้ครับเนาะ ชอบที่สุด ถ้าใครไม่ชอบที่บ่าวสามจับคู่ให้ครับเนาะ ไม่ชอบ 51 52 62 เลย มีคู่อื่นที่เหลือของบ่าวสามก็คือ 53 61 กับ 63 ก็ไปจับใส่ได้เลยนะครับเนาะ บ่าวสามเน้นไม่แม่นก็เอาคู่อื่นได้เลยครับ 53 61 63 ประมาณนี้นะครับเนาะ งวดนี้ค่อนข้างมั่นใจครับเนาะ มั่นใจลึกๆ ว่าจะได้คืนครับเนาะ ว่าจะได้คืน ถ้าไม่ได้ผิดพลาดไม่น่าพลาดครับเนาะ ถ้างวดนี้ถ้าไม่ได้ผิดพลาด มีลุ้นแน่นอนนะครับ มีลุ้นแน่นอน ถ้ามีอะไรผิดพลาดครับเนาะ ส่วนตัวชอบหลัก 0 กับหลัก 2 ครับเนาะ จริงๆ 4 ก็ออกบ่อยกว่า 0 อีกครับเนาะ หลักร้อย ถ้าใครช่างสังเกตที่ผ่านมาหลักร้อย 4 กับ 2 มาบ่อยกว่า 0 นะครับ แต่ว่าเที่ยวนี้มันชนกันเยอะ บ่าวสามเลือก 2 กับ 0 4 ก็เอามานะครับเนาะ แต่ไม่ได้ขีดเส้นใต้ให้นะครับเนาะ ไม่ได้เน้นให้ แต่บ่าวสามซื้อหมดนะครับ บ่าวสามซื้อหมด FC ก็ไม่ต้องซื้อหมดก็ได้เนาะ เลือกเอาเนาะ เลือกเอาชุดไหนที่ชอบก็ได้นะครับเนาะ แล้วแต่สะดวก เพราะบางคนก็ดูหลายสำนักหลายอาจารย์ครับเนาะ หยิบเอาเจ้าละคู่สองคู่ก็แล้วแต่สะดวกครับเนาะ บ่าวสามลงให้เป็นแนวทางเท่านั้น แต่บ่าวสามจัดหมดนะครับ ตรงนี้ 9 ชุดนี้ บ่าวสามจัดหมดไม่เหลือนะครับเนาะ ก็ทำเองซื้อเองครับเนาะ ทำเองซื้อเอง ก็ประมาณนี้ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับทุกคน เฮงๆรวยๆครับเนาะ ถูกหวยรวยเงินไปด้วยกันครับเนาะ สามตัวตัวแตกไปเลย ขอให้มีโชคกันทุกคนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ